เฮ้ย มึงบ้าไปแล้ว eCut มึงจะคุ้มเกินไปปะเนี่ย ซื้อโปรแกรม eCut ของ Corridor Full Set นะเว้ย นอกจากมึงจะ nesting เรียงแผ่นแบบประหยัดเงินประหยัดเวลาประหยัดต้นทุนทุกอย่างของเราแล้วนะสองมึงยังเรียงไฟคำนวณเม็ดไฟเอาไปทำงานป้าย LED ได้ต่างๆ คำนวณวัตต์คำนวณราคาได้ ไม่พอมึงยังคลี่ composite ได้อีก เอาไปทำกล่องไปทำอะไรต่างๆ นี่มึงยังทำ NEON FLEX ได้เหรอวะเนี่ย ไปดูกันเพื่อนๆ เดี๋ยวพาไปดู นี่เทคนิคง่ายๆก็คือเดี๋ยวผมจะทำ NEON FLEX นะ ก็คือจะ gen สามเวลาที่ผมทำเขียนเส้นกลางในการเซาะร่อง เมื่อก่อนผมต้องมานั่งเขียนไฟตามกลางเส้นเสียเวลา เดี๋ยวนี้ง่ายๆเลย เริ่มต้นก็คือจิ้มที่นี่ LED นะโหมด LED แล้วมาที่ NEON FLEX มันก็จะขึ้นหน้าจออย่างนี้ขึ้นมานะ NEON FLEX ก็จะมีให้เลือกสามแบบ กลางเส้นตัวอักษรขอบรอบด้านรวมไปถึงแบบ fill เป็นเส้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 นเดี๋ยวผมจะทำแบบนี้ให้ดูก่อนกลางตัวอักษรเนี่ยผมก็เลือกเลย NEON FLEX หกมิลเพื่อนๆไม่ต้องอะไรเลยจิ้ม แล้วก็กด apply ดูดิ มึงมึงเขียนเส้นให้กูเรียบร้อยแล้วเนี่ยดูดิเนี่ยไฟล์เส้นเนี่ยจะไปทำ NEON FLEX ไปเซาะร่องทำได้เลยเพื่อนแม้ว่าเส้นบางเส้นเราอาจจะแต่งนิดนึงนะเนี่ยดูดิเจ๋งไหมอ่ะดูอีกทีนะอันนี้ผมใช้ แปด มิลแล้วกันเพื่อนๆแปดมิลแล้วผมทำเป็นสีอ่าสีที่เห็นง่ายๆเลยเอาสีสีเขียวแล้วกันเพื่อนๆแปดมิลนะผมกด apply ภาษาไทยก็ได้ดูดิเนี่ยเอาไปทำ NEON FLEX ได้แล้วเพื่อนๆดูดิง่ายป่ะโอ้ยประหยัดเวลาในชีวิตกูได้เยอะเลยรวมไปถึงตัวนี้ด้วยเนี่ยเดี๋ยวผมจะทำแบบเส้นคู่ให้ดูนะนี่นี่นี่ผมจิ้มที่นี่นะเส้นคู่ผมใช้นีออนสิบมิลเลยเพื่อนๆกด apply ปึ้งปึ้งเสร็จเรียบร้อยดูดิเนี่ยมันมันมันคำนวณเส้นมาให้ผมเรียบร้อยเลย ดูดิ เอาไปทำงานต่อได้เลยเนี่ย เจ๋งปะไม่พอนะเพื่อนๆ นี่ เดี๋ยวให้ดูอีกอันหนึ่งฟังก์ชันหนึ่งอันนี้เป็นการ fill สมมติว่าผมต้องการ NEON FLEX เอาสัก สามสิบ มิลนะ ห่างจากขอบมาประมาณสัก สอง เซนเพื่อน กดอ่าอ่าสัก แปด มิลเพื่อนๆ กด apply ปึ้ง ดูดิ มัน fill ให้ผมเอาไปทำ NEON FLEX ได้เลย จะเอียงซ้ายเอียงขวาทำเส้นตรงก็ได้นะเพื่อนอ่ะเดี๋ยวดูผมทำ เก้าสิบ องศาให้ดูแล้วกันอ่าสมมติว่า เก้าสิบ องศา ห่างกัน ยี่สิบห้า มิล ห่างจากขอบมา สิบ สิบ มิล กด apply ดูดิ มัน fill ให้อย่างนี้เลยเพื่อนๆ โอ้ยง่ายไม่ไหวเพื่อนๆ มึงยังจะรออะไรวะทำป้ายอะโปรแกรมมันดีขนาดนี้ทั่วโลกใช้กัน eCut นะจำไว้ชื่อ eCut ของผมก็คือถ้าสนใจ assign eCut มาได้เลยนะ ทักมาในไลน์แล้วเดี๋ยวผมส่งลิงก์ให้ บ๊ายบาย ไม่ใช้กูบอกเลยว่าพลาด
ฝากกดติดตามและกดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ